นี่เป็นภาพที่คุณตารายนี้ซึ่งเป็นชาวบ้านท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังนั่งถังและก็ลอยคลออยู่ภายในหนองน้ำท้ายหมู่บ้านเพื่อสำรวจมองหรือว่าอวนที่ทำการดักจับปลาไว้ซึ่งปรากฏว่ามีปลามาติดมองอวนพอสมควรซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนถึงวิถีการดำเนินชีวิตการหาอยู่หากินที่เรียบง่ายแถมช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ในระดับหนึ่งด้วยโดยคุณตาที่กำลังสำรวจมองบอกว่าตนเองจะใช้เวลาว่างออกมาหาใส่มองดักอวนที่หนองน้ำแห่งนี้เป็นประจำเพื่อนำปลาที่ได้ไปรับประทานลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวซึ่งปลาที่ดักมองได้ล้วนเป็นปลาธรรมชาติที่อาศัยอยู่ภายในหนองน้ำแห่งนี้และได้ออกลูกขยายพันธุ์จำนวนมากขึ้นและชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณข้างเคียงก็จะใช้หนองน้ำแห่งนี้ในการหล่อเลี้ยงชีพโดยการมาหาจับปลาเพื่อนำมารับประทานซึ่งปลาที่ได้ก็มีหลากหลายชนิดเช่นปลาตะเพียนปลาสลิดปลากระสูบปลานิลปลาช่อนและก็ปลาชนิดอื่นๆด้วยครับ